สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Futures ในช่วงบ่ายวันอังคารที่ สิบสอง พฤศจิกายนพฤศจิกายนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ราคาทองคำก็มีแนวโน้มอ่อนตัวลงต่อนะคะ โดยหลังจากที่ราคาหลุดแนวรับบริเวณ หนึ่งพันสามร้อย ลงมานะคะ ก็ทำให้มีแนวรับหลักบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ประกาศออกมาดีก็ทำให้ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมานะคะ แล้วก็ยังตอนนี้ก็ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างแข็งค่า ส่วนข่าววันนี้นะคะก็มีมูดี้ระบุว่าเศรษฐกิจโลกจะมีเสถียรภาพมากขึ้นนะคะในอีกช่วง สอง ปีข้างหน้า แล้วก็มูดี้ชี้ว่าเศรษฐกิจโปรตุเกสเนี่ยจะไม่เผชิญความเสี่ยงที่สำคัญอีกต่อไปแล้วนะคะ สำหรับ การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐในคืนนี้ก็ในช่วงทุ่มครึ่งนะคะ มีดัชนีธุรกิจขนาดเล็กในเดือนตุลาคม แต่ก็ไม่ค่อยสำคัญมากนักนะคะ ในช่วงต้นสัปดาห์ข่าวต่างๆก็ยังค่อนข้างข่าวเศรษฐกิจสหรัฐก็ค่อนข้างที่จะเงียบอยู่ ราคาทองคำหลังจากหลุดแนวรับ หนึ่งพันสามร้อย ลงมานะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ถ้าหากว่าหลุดจากตรงนี้มานะคะ แนวรับหลักก็คือบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะ แล้วก็ถัดมาก็คือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ แต่ถ้าหากว่าราคาทองคำยังสามารถเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมนี้ได้นะคะ ก็มีแนวโน้มที่อาจจะมีโอกาสที่จะดีดกลับได้ ส่วนแนวต้านวันนี้นะคะ ก็มองที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะคะ แล้วก็ถัดมา หนึ่งพันสามร้อย แนวรับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ